ພີ່ນ້ອງຄັບ ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ຢູ່ທີ່ນະຮະ ສະຖານີລົດໄຟຟ້າ MRT สนามชัยครับท่านผู้ชมครับ ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ມາກັບສາວລາວນະຮະ ຜ່ານມາກໍຢາກໃຫ້ນ້ອງສາວລາວເຫັນຄວາມອະລັງການຂອງສະຖານີລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນຂອງເມືອງໄທ. ດຽວບ່າວໂບ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາວລາວວ່າເພິ່ນຄິດຈັ່ງໃດ ຕາມບ່າວໂບ້ມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສລະເນາະສາວລາວເຮົາເນາະ ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງແຕງອ່ອນສາວລາວ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ອຸ້ຍ
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີອ້າຍ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ນ້ອງຮູ້ວ່າອ້າຍພານ້ອງມາໃສນີ້?
ຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້ ບໍ່
ອ້າຍຊິພາໂຕໄປຂາຍ.
ວ້າຍ <laughs> ມັນຊິມີຄົນຊື້ຢູ່ບໍ່ວະ?
ກໍຄືວ່າມື້ນີ້ເຮົາໄປວັດພະແກ້ວນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປວັດพระแก้วมาแล้ว สิ่งที่เราเดินทางสะดวกสบาย เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS MRT สถานีที่เรามาก็คือสถานีสนามชัย เรามาจาก BTS นะ เรามาจากสุขุมวิท สิ่งที่เราผ่านเนี่ยมันคือความอลังการ ນ້ອງເຫັນແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ?
หนูคิดว่า เฮ้ย แบบว่า
แล้วทีแรกเห็นว่ามันคืออะไร มันคือ
หนูคิดว่า เอ้า มันเป็นสถานีรถไฟฟ้าเหรอ ตอนแรกหนูขึ้นมาจาก MRT เนาะ หนู เอ้า อันนี้คือหยัง มันคือบ่คือแบบสถานีรถไฟฟ้าเลย อย่างซึ่งหนูบ่เคยเห็นแบบนี้นะ เพราะปกติสถานีรถไฟฟ้ามันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกเหล็กเนาะ
เป็นเหล็ก เป็นลวดลาย มีร้านค้า แล้วก็จะมี
แม่นจ้ะ
เขาจะโฆษณา โฆษณา แต่นี่เราเห็นสิ่งนี้แล้วเราคิดถึงอะไร
หนูว่า
คิดถึงหยัง
วัด
เป็นวัดเนาะ
แม่น
เพราะด้วยลวดลายสถาปัตยกรรม
แม่น
ทรงไทย ประเทศไทยสุดยอดเด้
เนาะ เก่งมากเลยอะ
สร้างความอินเตอร์นะ เมื่อเวลานักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมาเจอ จะมาเห็นวัฒนธรรมความเป็นไทย สิ่งนี้ นี่ มาตรงนี้
ไหนๆ
อันนี้คือนะ ถ้าเป็นความคิดของอ้ายนะ เพิ่นจะจำลองกำแพง กำแพงนี่เป็นกำแพงวัดพระแก้ว หรือกำแพงอิหยังบ่แน่ใจเด้ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ฝั่งนี้ นี่คือกำแพงเด้น้อง
อ๋อ
กำแพงนี่ อันนี้คือประตู จำลองมา
ที่เฮาเห็น เอ้ย จริงนะ จริงๆ ที่เราเห็นประตูมันคล้ายๆ
มันเหมือนกำแพงนี่ มันเหมือนทางประตูทางเข้า เหมือนเข้าวังอย่างเงี้ย
จำได้อยู่
ถ้า FC
แม่น
รู้ว่ากำแพงนี้จำลองมาจากไหนก็คอมเมนต์บอกบ่าวโบ้หน่อยเด้อ มันมีทางขึ้นเนาะ
เหมือนเรา เหมือนความรู้สึกเหมือน คือเวลาขึ้นมาเหมือนไม่ใช่สถานีเลย เหมือนเราอยู่วัดเนาะ
มันเหมือนเราอยู่ในปราสาท นี่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้
แม่น เหมือนเราอยู่ในปราสาท
นี่
มันเหมือนวัดเลยอะ
จะมีลิฟต์ด้วยนะ จะมีลิฟต์ด้วยนะ
อ๋อ
ลองให้
มีลิฟต์ด้วย
น้องลองเลี้ยวเบิ่งด้านบนนะ
ไหน เอ้า
จะเป็นลวดลายไทยเลยนะ
อ๋อ อันนี้เหรอ
เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นลวดลายไทย เวลาเราเข้าไปในวัดเห็นไหม
ใช่
เราเข้าไปวัดโพธิ์เราจะเห็นมันคล้ายๆแบบนี้ ลักษณะตรงเสาของวัดโพธิ์จะเป็นลวดลายแบบนี้
อ๋อเหรอ
เป็นลวดลายที่เราเห็นไหม เข้าไปวัดโพธิ์
หนูเข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่า
เห็นไหม ตรงเสาจะมีลวดลายคล้ายๆแบบลายไทย
อ๋อ ค่ะ
พื้นก็เหมือนสามารถลงไปนอนได้ นี่แหละคือที่หนึ่งของโลกพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ฝรั่ง คนจีน ชาวต่างชาติ มาเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นจะเก็บภาพ เพิ่นจะถ่ายรูปเด้ จะไปอวดหมู่อยู่บ้าน อยู่บ้านเพิ่นน่ะ หมู่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อยากมาเบิ่ง
หนูว่าฝรั่งกับคนจีนเนี่ยชอบไปวัด เวลาไปวัดนี่หนูจะเห็นแบบฝรั่งกับจีนเยอะมาก หลายแฮง แล้วก็เขาเจ้าชอบใส่ชุดไทย ซึ่งตัวหนูเองก็เป็นแบบอยากใส่มากเลย แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเวลาเช่านู่นนี่นั่น เวลาเฮาไปกะมันก็ค่อนข้างจะแพง แต่นานๆทีมันก็จะเช่า หนูมัก บางทีอัน
แม่น แม่น
อยากซื้อมาไว้เลย
โอ้
<laughs> อยากซื้อมาไว้ใส่เลยจ้า
เสน่ห์ของคนไทย ชุดไทย
แม่น
เวลาฝรั่งมา เบิ่งไหม งามบ่
งาม
เป็นเสน่ห์
งาม
นี่คือวัด
มีคือกันบ่
นี่ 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 ฝั่งนั้น น้องย่างไปฝั่งนั้น
โอ้ มีเหมือนกัน คือกันนะ ซึ่งมันกว้างมากๆเลยเนาะ เนี่ย ตรงนี้
คือผสมผสานความเป็นไทยกับความล้ำสมัย
เนาะ
โห เป็นจั่งใดน้อง เห็นเป็นจั่งใด
โอ้ เหมือนเขามาอยู่ในวัด
เหมือนเขามาอยู่ในวัง
เหมือนเขามาอยู่ในวัดเลยอะ
วันนี้น้องแตงอ่อนเขาใส่กางเกงช้างเลยครับ
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งจ้า
กางเกงช้าง สนับสนุนสินค้าไทย
เนี่ย อันนี้ก็คือสาวลาว
นี่เลยครับพี่น้องครับ สาวลาวแตงอ่อน ดอกจำปา
เป็นดอกจำปา เป็นดอกไม้ประจำชาติของลาว
เห็นดอกจำปา
<laughs> นี่ร้องเพลงแล้วหนึ่ง
นี่จะมีข้อมูลด้วยนะ มีข้อมูลว่าเราจะไปไหน แล้วก็จะมีแผนที่ สิ่งที่ตัวอ้ายมักนะ หนึ่งก็คือวัฒนธรรม ความสะอาด มุมนี้ก็งาม
นี่ก็งาม หมายถึงคน หมายถึง
สาวลาวก็งาม สถานที่ก็งามเด้เนาะ ปาด อันนี้เคยมา เคยมาเลยบ่
บ่เคย นี่คือครั้งแรก
เว้าอีหลีเด้ อย่าตั๋วเด้
เอ้า
เอฟซีเพิ่นเชื่อเด้เนี่ย
ไม่ อันนี้จริงๆ ครั้งแรกในชีวิตเลย
ที่มานี่นะ
แม่นจ้ะ ครั้งแรกใน
วินาทีแรกที่ขึ้นลงจากรถไฟฟ้ามา แล้วมาขึ้นตรงนี้น้องคิดจั่งใด
หนูคิดว่าหนูขึ้นมาผิด
ขึ้นมาผิด
หนูคิดว่าหนูขึ้นมาวัดเลยอะนะ
เอาติ
เออ แม่นจ้ะ หนูคิดว่าในวัดมีบันไดเลื่อนแล้วขึ้นมาแล้วเป็นวัดเลย หนูก็มองหาว่าทางไหนวะ หนูก็ถามเขาจ้ะว่า เฮ้ย แบบ พอดีหนูจะไปแบบว่าวัดพระแก้ว ใช่อันนี้ไหมคะ อะไรเงี้ย เขาบอกว่าต้องออกทางประตูนู้นจ้ะหนู อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าจ้า
อ๋อ ไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่น บ่มั่นใจ
แม่น หนูคิดว่าเป็นวัด อันด้วยความที่ตัวเองก็บ่เคยมาเนาะจ้ะ อยู่มากรุงเทพ มาไทยแบบจะเข้า 6 ปี แต่ยังบ่เคยมาจ้ะ บ่เคยมา แล้วซึ่งหนูก็อยากไปไอคอน หนูเคยไปครั้งหนึ่ง แต่ว่าหนูบ่เคยเห็นตอนกลางคืนว่ามันเป็นงามจั่งใด ซึ่งหนูอยากไปมากๆ แต่ยังบ่มีโอกาสได้ไป ไปมีโอกาสอ้ายพาหนูไปแหน่เด้อจ้า
โอ้ อ้ายสิพาไป ยินดีเด้ อ้ายยินดีเด้ อยากให้น้องได้เห็น อยากให้น้องได้สัมผัส เบิ่งดีแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
มันคือจั่งหม่องท่องเที่ยวเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ ถ้าบ้านเฮามีจั่งซี้ น้องคิดว่าดีบ่
โอ้ ดีสิ ดีมาก
ดีบ่
ดีค่ะ
เนาะ สิได้เป็นคล้ายๆ กับเจริญหูเจริญตาเนาะ
แม่นจ้ะ
เจริญหูเจริญตา ความงดงาม เบิ่งติล่ะน้อง เสา ขนาดเสาเด้ ป๊าด ไสน้องขึ้นมาหม่องใดเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาตรงไหนเมื่อกี้นี่
ทางขึ้น หนูว่าน่าจะทางนี้แหละ ทางนี้แหละที่หนู
เอา ทางขึ้นก็บ่จื่อว่าติ ขึ้นมาปุ๊บ วินาทีแรก จ๊ะเอ๋เลยบ่
จ๊ะเอ๋ หนูว่า อ้าว
อลังการเลยว่าติ
หนูคิดว่าหนูอันขึ้นมาบันไดผิดบ่เนาะอะไรเงี้ย หนูเดินไปถามอันพนักงานเพิ่นเลยจ้า
อลังการดีเนาะ
เออ
อ๋อ
กรุณายืนจับราวบันได และจูงมือบุตรหลานของท่าน
ถ้ายืนอย่างนี้แล้วก็ถ่ายแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ถ่ายมุมๆ แล้วก็จะเห็นอันเนี้ย ที่อยู่ในทีวีที่แบบเรามาถ่ายกันที่
อ๋อ จินตนาการ
ใช่ เหมือนอยู่ในวัดเลยนะ ถ้าบ่บอกนี่เหมือนใน
เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่ง
Take care of your children and do not sit, walk, or run while using the escalator.
เฮ้ย กล้องต้องหมุน กล้องต้องหมุน
กล้องต้องหมุนใช่ปะ
กล้องต้องหมุน
คนยืนเนาะ
เนี่ย คนยืน โอ้ ความฝันถึงอดีต ณ ภพชาติที่แล้ววะ ณ ภพชาติที่แล้ว เพิ่นว่ามีบุญเด้จึงได้มาสถานที่แห่งนี้
เอ้า แม่นซะบ่
แม่น ถ้าบ่มีบุญบ่ได้มาเด้ อ้าว เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ เชิญชวนคนบ้านเฮาแหน่ ถ้าไผที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะ ให้มานี่นะ
อ๋อ ได้เลย
เชิญชวนแหน่
อันนี้สำหรับชาวลาว อันคนที่แรงงานลาวเนาะที่อยากมา เหมือนคิดว่าแบบว่า อันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วเป็นสถานที่ทำบุญด้วย ซึ่งส่วนมากคนลาวก็จะชอบทำบุญเข้าวัดกันเนาะ แล้วถ้าใครแบบว่าอยากแบบมากราบไหว้หรือมาทำบุญ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีวัดนะ มีหลายวัดด้วยที่ แต่ว่าอันนี้ก็คือไปแค่สองวัด วัดพระแก้วแล้วก็วัดโพธิ์ แต่ว่าวัดพระแก้วอ่ะ มันก็จะมีเสียค่าเข้าด้วย แต่ว่าวัดโพธิ์อ่ะ บางครั้งมันอาจจะฟรีก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะมีค่าเข้า แต่ว่ามันก็จะบ่แพงขนาดนั้นเนาะ มากราบไหว้ได้ อันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นที่ทำบุญได้ด้วย แล้วก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้
ເອົາ ຝາກຊ່ອງແດ່ ຝາກຊ່ອງແດ່.
อ๋อ สุดท้ายแล้วก็ฝากช่องหนู ยูทูบหนูด้วยนะ พอดีหนูทำยูทูบช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า ฝากไปกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
ເອົາ ລາໃຫ້ໜ່ອຍ ລາໃຫ້ໜ່ອຍ ລາໃຫ້ແດ່ ລາໃຫ້ແດ່.
ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸกคน ອັນນີ້ກໍຄືເປັນຊ່ອງອ້າຍໂບ້ເພິ່ນເນາະ ແລ້ວເຮົາມາເຈີ ຊຶ່ງຂອບຄຸນອ້າຍໂບ້ຫຼາຍໆທີ່ພານ້ອງມາທ່ຽວອີ່ຫຍັງວັນນີ້ ຊຶ່ງນ້ອງບໍ່ເຄີຍມາ.
ຍິນດີ ຍິນດີ.
จ้า แล้วก็โอเค จบเพียงเท่านี้แล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอ้ายโบ้ต่อๆ ไปด้วยเด้อ
ໂອ້ ດີໃຈຫຼາຍ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າໄປໃຫ້ກຳລັงใจບ່າວໂບ້ ແລະກໍນ້ອງແຕງອ່ອນນຳແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກົດໄລໃຫ້ບ່າວໂບ້ ກົດກະດິ່ງເນາະ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ສຳບາຍດີ ບາຍບາຍ. ໂອ້ໂຫ ງາມຫຼາຍເນາະ.